เอาแล้ว บังแจ็ค โพสต์ล่าสุด เผย แผลที่ขาแตงโมน่าจะเกิดจากอะไร คดีแตงโมล่าสุดนั้นยังคงเป็นที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่ยังคงน่าสงสัย และยังเป็นปริศนาให้ค้นหากันอยู่ในตอนนี้ หนึ่งในนั้นคงจะหนีไม่พ้นเรื่องบาดแผลตามร่างกายของแตงโม โดยล่าสุดอาจารย์ปานเทพได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงบาดแผลของแตงโมโดยระบุว่า ภาพการ์ตูนเพื่อประโยชน์ในทางวิชาการ ใช้สำหรับนำเสนอต่อสื่อมวลชนและความเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความปรารถนาดี ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด และล่าสุดทางด้านของบังแจ็คก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า แผลตรงขาแตงโมน่าจะมาจากที่เปิดขวดไวน์ครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ